นี่ฝาปิดท้ายเลนส์ก็จะพูดถึงวิธีการ เก็บเลนส์นะครับ ถ้าเรามีเลนส์หลายๆ หลายๆตัวใช่ไหมเรามีเลนส์ kit เรามีเลนส์ fix เรามี tele เรามีเลนส์ wide อะไรทำนองนั้นก็ว่ากันไป ส่วนมากก็จะมีเลนส์ fix ติดอยู่กับตัวกล้อง แล้วก็ตัวเลนส์ kit เนี่ย ก็จะเก็บไว้เลยอยู่แช่ในกระเป๋านะครับ แต่บางคนก็ เก็บไว้แบบเก็บดี บางคนก็แบบเก็บไม่ดีอะไรทำนองนี้ก็คือว่าก็คือว่าเก็บไม่ดียังไง ก็คือว่า เก็บไว้ในกระเป๋าโดยการแบบ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลยครับผมอ่าแบบนี้อันตรายนะครับผมก็คือว่าทำไมถึงอันตรายนะฮะก็คือว่าเรา คนเราไม่ปิดฝาตูดตูดมันใช่ไหมครับฝาปิดท้ายเลนส์มัน มันเสี่ยงมากนะครับ เสี่ยงเสี่ยงยังไงเสี่ยงที่ฝุ่นจะเข้าไปตรง เลนส์ อ่า ฝุ่นเข้าไปใช่ไหมครับ ฝุ่นเข้าไปมันมีผลอะไรกับรูปของเรา มันจะมีผลเวลาที่เราถ่ายภาพหรือวิดีโอก็ตามนะครับ มันจะทำให้ วิดีโอนั้นหรือรูปรูปนั้นหลังจากที่ฝุ่นเข้าไป มันจะมีฝุ่นอยู่ ตลอดทุกรูปหรือทุกวิดีโอของเราเลยครับผมอ่าอันนี้คือความอันตรายของมันนะครับ แล้วก็ความอันตรายความความอันตรายที่สองของมันก็คือ กรณีที่เราตั้งแบบนี้แล้วเราเผลอว่าแบบอ่า นิ้วมือไปปาด มีของไปปาดหรือว่าแบบไปขูดขีดอะไรกับกระจกชิ้นเนี้ย ก็ ก็ตุยเย่นะครับผมก็ประมาณนั้น <laughs> นะแล้วก็ การที่เราตั้งแบบนี้ครับมันจะทำให้ความชื้นนะครับเข้าไปในข้างในเลนส์ของเราได้ มันจะทำให้เลนส์ของเราอะครับขึ้นรา ราถ้าเราเราอยากเช็คว่าเราอยากเราอยากเช็คว่าเลนส์ของเราเนี่ยครับมีราไหมง่ายๆครับเราแค่ เอากล้องของเราเนี่ยครับเอาเลนส์ของเราเนี่ยส่องไปหาหลอดไฟที่บ้านนะฮะ อ่าอันนี้คืออันนี้คือเป็นเลนส์ที่มีรานะแต่แต่ลูกค้าเอ้แต่คนชมอาจจะไม่เห็นแน่นอนนะครับผมแต่เลนส์ตัวนี้มันจะมีราอยู่ มันจะเป็นเส้นนะครับเส้นเหมือนใยแมงมุมนะฮะแล้วก็ราคือยิ่งเราทิ้งไว้นะครับมันก็จะยิ่งเยอะขึ้น นะครับผม มันจะยิ่งบานขึ้น มันจะราเนี่ยครับ จะทำให้หายคือทำความสะอาดไม่ได้นะครับต้องส่งให้ช่างทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน กระจก กระจกนะฮะ หลายๆมันจะมีในในหนึ่งเลนนะครับมันจะมีหรูกระจกอยู่หลาย หลายชิ้นนะครับผม แล้ววิธีทำวิธีทำความสะอาดของมันเนี่ยคือช่างคือต้องแกะแล้วก็ทำความสะอาด กระจกแต่ละชิ้นนะครับผม แล้วกระจกเอ้แล้วราเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายรูปแบบต่อครับผมจะเป็นราที่ทำความสะอาดได้ออกแล้วก็ราที่ทำความสะอาดไม่ได้ไม่ออกมันจะติด ติดอยู่กระจกครับคือแบบติดตายอะไรทำนองนั้น ถ้าก็เราควรปิด เราควรปิด แบบนี้นะฮะ แป๊บเดียวนะฮะ ไม่เสียเวลา ครับผม ถ้าเราไม่อยากให้ เราอยากให้เลนส์ของเราอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมครับ ก็เราควรปิดรักษามันนะครับหน่อย แล้วก็ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับวงการแบบถ่ายภาพหรือวิดีโออะครับ เปลี่ยนเลนส์นะครับ เขาพยายามจะ ทำให้เลนส์ กับตัวกล้อง เร็วที่สุด เข้าใจไหม คือแบบรวมร่างกันเร็วที่สุด คือใส่เลนส์ในตัวกล้องเร็วที่สุด เวลาที่เขา จับเลนส์ใส่เนี่ย เขาจะเอามือไปบังประมาณนี้ แล้วก็หน้าเลนส์ท้ายเลนส์ก็ปิด ผู้ช่วย นี่คือหน้าที่ของผู้ช่วยช่างภาพนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ ถ้าตกหล่นอะไรยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะ ก็ควร ปิดฝาเลนส์ไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเราต้องการให้เลนส์เราอยู่กับเราไปนานๆนะครับผม แต่ถ้าใครแบบเลนส์มีราอะไรยังไงก็มาส่งซ่อมที่ร้านได้นะครับผม